สวัสดีครับคูเปอร์นะครับ
สวัสดีครับปอยนะครับ
มาร่วมงานบวงสรวง
ก็วันนี้มาร่วมงานบวงสรวง สลิธโปรเจกด์ล่า ครับ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นหนังภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเราสองคนครับ
ใช่
ก็ดีใจได้ร่วมงานกันอีกครั้งกับปอยครับ
ตื่นเต้นมากด้วยแล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของปอยด้วยใช่
แล้วก็จะบอกว่าจริงๆซีรีส์เอ้ยภาพยนตร์เรื่อง
ภาพยนตร์
สลิธโปรเจกด์ล่า เนี่ยถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ค่อนข้างแบบแปลกใหม่สำหรับวงการหนังไทยเลยด้วยซ้ำเพราะว่าค่อนข้างจะมีความแบบไซไฟมีความแบบ
ใช่
CG หรืออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะแล้วก็เรื่องราวมันจะเกี่ยวกับโลกในอีก 40-50 ปีข้างหน้าที่ โลกมันไม่เหมือนเดิมแล้วทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วอะไรเงี้ยครับคนเรามันก็ใช้ชีวิตต่างออกไปจากเดิมอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องทำให้เราเตรียมตัวยากนิดนึงเนาะก็มีการเวิร์กช็อปกันเยอะพอสมควร
ใช่
แต่คนรับบทอะไรเนาะ
ก็ส่วนตัวรับบทเป็นเฟรมครับเฟรมเป็นหนุ่มบ้าพลังเป็นนักกีฬาบ้าพลังแล้วก็เป็นเหมือนหนึ่งในทีมของกลุ่มอะไรเงี้ยครับ
ของปอยก็รับบทเป็นพีนนะครับเป็นชาวต่างชาติ
เป็นชาวต่างชาติอาศัยอยู่ในไทย
เป็นคนจีนแต่อาศัยอยู่ในไทยครับก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับเพื่อนๆเนี่ยครับ
ครับ
ตอนนี้เวิร์กช็อปกันไปเยอะ
ก็เอาจริงจริงๆเวิร์กช็อปก็เพิ่งเราก็เพิ่งเริ่มกันได้ไม่กี่ครั้งแต่ว่าค่อนข้างแบบถือว่าไปด้วยกันได้ดีในกับเพื่อนๆแต่ละคนเพราะค่อนข้างแบบคุยเล่นสนุกสนานอะไรกันเนี่ยครับแล้วก็มีการแบบปรับจูนกันค่อนข้างเยอะเพราะว่าในตัวบทเนี่ยพอมันเป็นเหมือนโลกอีกโลกหนึ่งแล้วอ่ะเราต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันว่าโลกของเราอ่ะคือโลกใบเดียวกัน
อืม
เพราะมันก็เลยมีความค่อนข้างยากมันมีความ contrast อย่างเช่นบทมาแบบนี้แต่สำหรับตัวละครตัวเนี้ยเขารู้สึกว่า เฮ้ยอันเนี้ยมันยังไม่นี่พอเราก็เลยมีการแบบ เหมือนมานั่งคุยมานั่งดีเบตกันว่าอะไรยังไงก็มีมาปรับมาจูนกันนะครับ
นั่งปรับ ครับ
ถือว่าสนุกมาก
ใช่
อันนี้อยากให้ทุกคนรอติดตามจริงเพราะว่าตัวเราเองยังตื่นเต้นเลยที่จะรอที่จะถ่ายรอที่จะ
ใช่
ดูเนาะ
ครับ
ตอนนี้คืออ่านบทไปไหนแล้วหรือว่าอ่านหมดแล้ว
อ่านหมดแล้วครับ
โอ้ยหมดแล้วครับ
อ่านหมดแล้วใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าในตัวละครกับตัวเราต่างกันยังไงหรือว่าเหมือนกันตรงไหนบ้าง
หลายรอบด้วย จริงๆจริงๆถือว่าตัวละครแทบทุกตัวเลยจะค่อนข้างมีความคล้ายกับตัวเรา ตัวที่เป็นตัวเราอะ
ใช่
แต่มันจะเป็นคล้ายในเชิงที่ว่าคล้ายเฉยๆเพราะเราไม่รู้หรอกว่า ในไอ้ส่วนที่มันคล้ายอะในอีก40ปีข้างหน้า เราจะพูดแบบนี้ไหมเราจะแสดงอะไรแบบนี้ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบเราต้องมาหา
อืม
balance มันให้ได้ครับ
งั้นฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะเชิญชวนให้คนมาติดตาม
อ่ะ
ครับก็สำหรับปอยครับก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความแปลกใหม่เข้ามาในของวงการหนังไทยนะครับแล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่มันน่าติดตามแล้วก็ตัวละครทุกตัวมีเสน่ห์มากๆครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็เพื่อนๆใน ทีมโปรเจกต์สลิธโปรเจกต์ล่าด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับ ใช่ ครับ
นี่เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงคือปอยเล่นเป็นคนต่างชาติเป็นคนจีนใช่ไหมแล้วในหนังจะพูดจีนหรือว่าพูดไทยหรือว่ายัง
อ๋อโอเคครับ
ในหนังก็ให้รอดูดีกว่าว่ามันจะออกมาเป็นแนวไหนเพราะเราบอกแล้วว่ามันเป็นโลกของอนาคต
เกือบไปแล้วนะ
เพราะ
เกือบไปแล้วนะ
อ้าวจริงๆด้วยความที่พอมันเป็นโลกของอนาคตอ่ะมันจะมีเทคโนโลยีมันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่เหมือนกับตอนนี้เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้ดูว่าเฮ้ยอีคนต่างชาติเนี่ยที่เขามาอยู่อ่ะใน
ใช่ จะคุยรู้เรื่องได้ไง
อีก40 ปีข้างหน้ามันมาเป็นเพื่อนกันได้ยังไงอะไรเงี้ยเพราะมันก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่
ครับ
ล่าสุดงานวันเกิดคูเปอร์
จ้ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคสนุกสนานถือว่า
สนุกมาก
ครั้งนี้ค่อนข้างแบบใกล้ชิดเพราะจริงๆอ่ะมันแอบตรงกับงานหลายงานหลายอีเวนต์เลยอย่างเช่นรับปริญญาหรืออะไรเงี้ยที่แบบแฟนคลับบางคนก็แบบมาไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยก็มีแบบเพื่อนๆที่มาก็ FaceTime ให้อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าบรรยากาศค่อนข้างอบอุ่นแล้วก็นะเพราะว่า ก็เป็นหลายปีแล้วที่ได้จัดขึ้นมาแล้วได้เจอกันอะไรเงี้ยก็ ยังดีใจมากๆแล้วก็ยังภูมิใจถือว่าภูมิใจเลยมากๆที่แบบเรามีแฟนคลับที่น่ารักขนาดนี้
แล้วพอจะบอกได้ไหมของขวัญที่ปอยให้คืออะไร
นี่ มันไม่ใช่ของชิ้นเล็กแน่นอนเพราะดูจากตัวคนให้
ดูจากกล่องสิกล่อง
อ๋อดูจากกล่องใช่ใช่ดูจากกล่องที่ให้
กล่องมันใหญ่
ครับ ไม่บอก
คืออาจจะลง story ก็ได้นะต้องดูเป็น story หรือเปล่า
อุ้ยจริงๆโปรเจกต์ในอนาคตอะมีค่อนข้างหลายหลายอันเลยแต่ทีเนี้ยอยาก ให้เราติดตามมากกว่าเพราะบางอันอะที่เขายังไม่ได้เริ่มโปรเจกต์เขาก็ยังไม่ให้เราพูดอะไรเงี้ยก็อยากให้รอติดตามจริงๆแต่ว่ามีให้ชมแน่นอน
นอกจากฝากภาพยนตร์แล้วขอให้ฝากถึงตัวเองหน่อยแล้วก็ถึงแฟนคลับ พูดถึง
ฝาก
ครับ
ไอจีพูดถึงแนะนำตัวได้เลย
ก็ของปอยนะครับปอยก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวทุกๆคนด้วยนะครับหลายๆคนอาจจะแบบยังไม่เคยเห็นหน้าปอยในภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยก็ขอฝากตัวไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอฝากอย่างหนึ่งคือขอฝาก YouTube นะครับ ช่องไตเคียชั่นนะครับ ให้มาดูกันเยอะๆนะครับ
เขามีราย
ใช่มีรายการ
การก็ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับสำหรับผมคูเปอร์แล้วก็ปอยในการโปรเจกต์ต่อๆไปเนาะถ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้
ใช่
สลิธโปรเจกต์ล่าหรือว่าจะเป็น ในเรื่องต่อๆไป Bitter Sweet เองหรือว่าหลายๆอย่างก็ได้เห็นและได้รับชมกันแน่นอนแต่อดใจรอกันนิดนึงนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ